หาย กรรมการครับ
อ่ะ
ผมเผลอไปขี้แป๊บเดียวได้นี่เลยเหรอครับเนี่ย
หมดเวลา
จัง
มันช้า ใครเป็นคนใบ้ครับ
ผมแบ๊ะแบ๊ะ
คุณใบ้เขาเดาแบ๊ะแบ๊ะพ่อเหรอเตรียมพร้อมนะครับ
ครับ
ฟังนะครับ
อะไรเอ่ยเด็กๆชอบเล่น
กระเจียว
ไม่ใช่ อะไรเอ่ยเด็กผู้หญิงชอบเล่น
จิ๋ม
ไอ้ปัญญาอ่อน
โอ้ยเด็กจังไร อะไรเอ่ยอะไรที่น่ารักน่ารักอ่ะที่ที่อะไร bye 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 อ่ะ
อ๋อ bye bye
ไม่ใช่ที่ชมพู่อารยาขายอ่ะอะไร bye bye อะไร bye bye
อ๋อ ตุ๊กตา
ตุ๊กตาถูก
ถูกแล้วครับตุ๊กตาถูกแล้วครับเหลืออีกหนึ่งคำครับ
อีกหนึ่งคำเหรออะไรเอ่ยอยู่ที่เชียงใหม่
ทักษิณ
เอ้า ใช่ที่ไหนปัญญาอ่อนเขาอยู่ต่างประเทศ
เขาอยู่ดูไบนู่น อะไรอยู่อยู่อยู่เชียงใหม่ เชียงใหม่
รปช
รปชบ้านป้ามึงอะเด็กที่อยู่ในสวนสัตว์อะอยู่ในสวนสัตว์
ควาย
เออที่สัตว์ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าหลินปิงหลินปิงอะ
ช้าง
ช้างบ้านพ่อชื่อหลินปิง มาใครเนี่ย
มากับพ่อ
มากับพ่อเห็นพ่อมั้ยถือกล้องตัวเตี้ยๆอ้วนๆหัวเถิกๆพ่อมึงเหมือนอะไร
อ่ะฮะ อ๋อ
แล้วลืมเปล่า
ถ้าเผื่อคุณจะตอบ คำว่าอะไร
ตุ๊กตาเฮีย
มึงพูดอย่างนี้ได้ยังไง มึงพูดอย่างนี้ได้ยังไง
เอาก็ก็แม่ชอบเรียกพ่ออย่างเงี้ย
พ่อแม่จะพ่อว่าไง
ไอ้เฮีย
ไอ้เตี้ย
พูดออกไปพูดออกไป
เออ
โง่จริงนะ